ถ้าใครได้ดูรายการผม ปีหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบหก น้ำท่วมหนักกว่านี้นะครับ ปีนี้หนักสามเท่า ปีหน้าต้องห้าเท่า อีกปีก็ต้องเจ็ดเท่า มันจะไปสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็จะเกิดสภาพเต็มรูปแบบของสงครามโลกครั้งที่สาม แต่เราจะอยู่ยังไง ปีหน้าหนักกว่านี้ สูงกว่านี้ หนักกว่านี้ ทุกที่ ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ ตั้งแต่ภาคตะวันออกไปจนถึงภาคตะวันตก ฉะนั้นเนี่ย เราจะประสบพบภัยพิบัติ อีกครั้ง ปีหน้าหนักกว่าเดิม ปีนี้สามเท่าเนาะ เช่น มันเคยขึ้นสาม เอ่อ สองเมตร มันขึ้นไปสามถึงหกถึงเจ็ด มันขึ้นไปเป็นสามเท่า แต่ปีหน้าจะหนักกว่า แต่เราจะต้องอยู่ให้ได้ วิธีการที่จะเอาตัวรอดอย่างที่ผมบอก ถ้าเราไม่สามารถออกนอกพื้นที่ไปได้เนาะ เราก็ต้องอยู่ที่ที่ของเราให้ได้ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าตัวเองอยู่ได้นะ แต่ถ้าคิดว่าตัวเองอยู่ไม่ได้ ก็ต้องไปอยู่ที่ปลอดภัย อันนี้เป็นคำพยากรณ์เพื่อเตือนภัย เพื่อเป็นการป้องกันภัย ไม่ได้ให้แตกตื่นหรือหวาดกลัวนะครับ ถ้าใครฟังผมมีคนเขียนคอมเมนต์มาว่าขอบคุณและติดตามมา สองสาม ปีละ ติดตามมาได้ปีหนึ่งละ แล้วก็เตรียมตัวตามที่ผมบอก เขาบอกว่าเขารอดเลย แล้วเขาก็ขอบคุณมา เขารอดตรงที่ว่าแม่เขาทำ บางบ้านนี่ก็คือทำทั้งบ้านเลย ตามที่ผมแนะนำ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง เพราะปี สองพันยี่สิบหก หนักกว่าเดิม ก็อย่างที่ผมบอก การพยากรณ์เป็นเรื่องของความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมการฟังนะครับ ไม่ได้เชื่อให้หลงงมงาย ไม่ได้เชื่อให้หวาดกลัวจนใช้ชีวิตไม่ได้ เพราะแค่เราอะกลัวหมา กลัวแมว กลัวแมงสาบ เราก็กลัวได้เนาะ กลัวแมงมุม มันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะอยู่ หรือกลัวที่แคบก็ได้ ใน ในลิฟต์ก็ได้ ในที่มืดก็ได้ ไม่มีแสง เราต้องฝึกจิตให้เราเข้มแข็งกว่านี้ เพราะว่านั่นคือสภาพของคนเป็นโรคความกลัว ฉะนั้นจะฟังเรื่องอะไรก็กลัวไปหมดแหละครับ จิตเราต้องเข้มแข็งพอ จะแข็งแข็งได้ก็ต้องจิตใจต้องผ่องแผ้วด้วยลมหายใจ ฝึกสมาธิครับ อาจารย์ท่านไหนสอนก็ได้ แต่ผมสอนเรื่องลมหายใจโพเพทัส คือการหายใจเข้าสุดกลั้น ออกสุดกลั้น ลองดูนะครับ หายใจที่จมูกที่เดียว ฉะนั้นการเอาตัวรอดของน้ำท่วมหรือภัยพิบัติ บอกไว้เลยนะว่ามันไม่ใช่แค่ภัยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มันคือฤดูกาลเปลี่ยนสุดขั้ว เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ วันนี้ไม่มีใครที่จะมาดูแลเราได้เท่าตัวเราก่อน เรายิ่งเราอยู่ในประเทศที่ยังไม่พัฒนาเต็มที่เรื่องของระบบการจัดการ สังคม ระบบเทคโนโลยี ระบบการเรียนรู้ ฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่มีแผนรองรับตรงนี้ เราต้องช่วยตัวเองก่อน เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน ร่างกาย หรือคนที่เรารัก วิธีแรกก่อน ถ้าเราอยู่ได้กับที่ที่เกิดภัยพิบัติ น้ำท่วมหนัก พายุหนัก แผ่นดินไหวหนัก ภูเขาไฟระเบิด แล้วก็ร้อนหนัก ร้อนจัด แล้วก็สึนามิ หกอย่าง ถ้าเราจะเอาตัวรอดได้เนี่ย ที่ที่ของเราต้องปลอดภัย ถ้าเราพูดถึงน้ำท่วมก่อน น้ำท่วมหรือสึนามิเนี่ย เราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจริงหรือเปล่า ที่ที่เราอยู่ เราประเมินได้ครับ คุณผู้ชมประเมินได้นะ เช่น เราอยู่ที่แม่สาย แล้วเราอยู่ริมน้ำแม่สายเลย เราคิดว่าเราปลอดภัยไหม ถ้าเป็นเรื่องของน้ำ หรือถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าน้ำหลาก หรือว่า แลนด์สไลด์ ดินโคลนถล่มอ่ะ เราอยู่ที่ที่ปลอดภัยจริงหรือเปล่า ต้องถามตัวเราก่อน ถ้าสถานที่ที่เราปลอดภัยยังอยู่ได้ เราต้องอยู่ให้เป็น